สวัสดีครับ Puy xenon-ra นะครับ รีวิว benz W211 นะครับ ตัวเลี้ยวตามล้อนะครับ เปลี่ยน projector osram CVI Advance นะครับ เป็นเลเซอร์นะครับผม เปิดปุ๊บติดปั๊บนะครับ ไม่ต้องรอ มีไฟสูงในตัวนะครับผม สามารถตบได้เลย ไฟไม่โชว์นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทรถก่อน นี่นะ ใช้ได้ปกตินะครับผม ไม่มีโค้ดขึ้นนะครับ สนใจติดต่อ Puy xenon-ra ได้เลยนะครับ มั่นใจใช้ของแท้นะครับผม ดีกว่าใช้ของจีนวัดเยอะนะครับ คุณภาพทนนะครับ ประวัติ 5 ปีไม่เคยมีประวัติเคลมนะครับ ไม่มีประวัติพังนะครับผม